หวังว่าเราจะติดตามต่อไปอีกว่าในส่วนไหนในหน่วยไหนที่ยังไม่ได้ ทำงานให้เราคืบหน้าแล้วก็จะตามไปทวงทุกที่เลยนะคะใช่ไหมคะผอ.ดีต้องขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ใช่ครับครับผมครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณน้อยนะครับ อ่ะถามความเห็นไปก่อนนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่ะท่านต่อไปครับพี่มนตรีครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดข้อตอนนี้มาแล้วหนึ่งข้อฮะเป็นทางการครับพี่มนตรีรู้สึกยังไงบ้างครับเรื่องนี้ครับเชิญฮะ
สวัสดีครับรู้สึกดีใจมากเลยครับ ได้มาหนึ่งข้อ ที่ว่าข้อนี้สำคัญมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับ ความสามารถหรือความดีของ ประชากรในประเทศนะครับถ้า ได้เรียนประวัติศาสตร์ก็จะรู้รากเหง้าของตัวเอง ว่ามีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็หน้าที่ของตัวเองจะต้องทำอะไรบ้างหน้าที่พลเมืองและทำให้รู้จักรักชาติของตนเองทุกวันนี้เหมือน เด็กสมัยนี้เหมือนเฉยเมยครับไม่ไม่รู้จักรักชาติเท่าไหร่บางที บอกว่าตัวเองไม่มีศาสนาบ้างบอก ครับจริงมีอยู่แต่ว่าพูดอย่างนี้เพราะว่า เขาไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวครับเพราะที่ ตัดวิชาพวกนี้ออกไปวิชาจริยธรรมศึกษาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองออกไปมันก็เลยไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวว่า เราจะรักชาติเราดีไหม เพราะเราก็ไม่ก็ไม่รู้ภูมิหลังของ อ่ารากเหง้าของตัวเองที่ผ่านมา ถ้าได้เรียนประวัติศาสตร์ก็จะรู้ประวัติศาสตร์ว่าที่ผ่านมา อ่ากว่าจะได้เป็นชาติไทยบรรพบุรุษของเราหรือกษัตริย์ของเราได้ลำบากต่อสู้มามากมายเสียเลือดเสียเนื้อขนาดไหนครับก็จะรู้จักรักชาติมากขึ้นและประวัติศาสตร์มันก็มีโอกาสซ้ำรอยถ้าเราไม่เรียนประวัติศาสตร์เราก็ หนทางแก้ไขมันก็จะไม่ไม่มีไม่มี ถ้าเรียนประวัติศาสตร์มันก็จะมีทางแก้ไขบางครั้งมันมันซ้ำรอยได้ครับเกิดจากอะไรนี้ดีดีใจมากที่ว่ารัฐบาลได้สนับสนุนให้วิชานี้กลับมาก็เป็นความดีของอวส ที่พอดีได้เสนอไปที่ว่าเห็นสิ่งที่ดีได้เอากลับมาหนึ่งอย่างนี่ ถือว่าประเทศเรานี่ จะดีขึ้น อย่างรวดเร็วครับถ้าถ้าได้เรียนพวกนี้แต่ต้องใช้เวลาเพราะว่ากว่าจะจบหลักสูตรต้องเรียนหลายปีกัน เริ่มเทอมหนึ่งปีหน้าใช่ไหมครับก็จะเริ่มตั้งแต่ กว่าจะจบบางทีก็จะโตเติบโตเติบใหญ่ขึ้นไปก็ใช้เวลาหลายปีอยู่แต่ก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับถ้าได้เรียนพวกนี้ รู้จักรักชาติรู้จักสามัคคีรักสามัคคีกัน รู้รากเหง้าของตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากครับ ขอ ขอบคุณอย่างมากครับรัฐบาลทางรัฐบาลและทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรัฐมนตรีต่างๆครับที่ที่ได้เอาวิชาที่เราเสนอ นำเรียนได้กลับมาครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับพี่มนตรีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะนะครับเมื่อกี้พี่มนตรีให้ความเห็นไปแล้วนะครับอ่าท่านต่อไปครับขอเชิญพี่จิรวัฒน์ครับผมพี่จิรวัฒน์ครับ ในหนึ่งในยี่สิบเอ็ดข้อนะครับถูกนำมาพิจารณาแล้วนะครับพี่จิรวัฒน์รู้สึกยังไงบ้างครับเชิญฮะ
รู้สึกกราบสวัสดีกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะครับกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศไทยทั่วโลกผมดีใจมากๆครับได้เราได้เห็นแสงสว่างของประเทศไทยแล้วที่โดนปกคลุมด้วยพวกไอ้ พวกที่ร้ายต่อประเทศชาติเราอันนี้ผมดีใจครับ วิชาประวัติศาสตร์ วิชาศีลธรรมวิชาพลเมืองวิชาประวัติศาสตร์นี่ดีมากครับ เด็กรุ่นหลังจะได้ระลึกนึกถึงวีรบุรุษวีรสตรีของเรานึกถึงบุญคุณของท่านที่ท่านเสียสละกอบกู้ประเทศชาติของเราถ้าไม่มีวิชาประวัติศาสตร์นี่เขาก็จะไม่รู้เลยรากเหง้าเป็นมาอย่างไงอย่างนี้ต้องยกความดีให้กับรัฐบาลชุดนี้ครับท่านนายกและท่านรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุลและท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านจุลพงศ์ท่านสุทธิพงศ์จุลเจริญนะครับท่านเป็นวีรบุรุษในใจของพวกเรานะครับพวกเราอปปสก็เป็นปากเสียงให้พี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศหกสิบล้านกว่าคนนะครับ ขอขอบพระคุณหน่วยงานทุกทุกหน่วยงานที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับบางทีเอ่ยไม่หมด นี่ครับผมดีใจมากๆครับเราเห็นแสงสว่างไอโมงและอีกยี่สิบข้อพวกเราก็จะดูผลงานต่อไปเราก็จะตามไปทุกข้อแล้วครับเพื่อให้ประเทศชาติปลอดภัย มีความสว่างไสวศรีวิไลพวกเราเดินคู่ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับดีใจครับดีใจพูดไม่ออก
<laughs>
จะให้ให้ท่านอื่นแสดงความคิดเห็นบ้างเดี๋ยวท่านไม่มีความคิดเห็นอื่นแสดง
ขอบคุณครับพี่เกียรติวัฒน์ครับ